ขนมชั้นมาไหมครับมาครับ วันอาทิตย์เยอะสุดครับผม
เนี่ยเนี่ยร้อนอย่างเงี้ยปิดไม่ได้นะอย่าให้ปิดนะร้อนแล้วไป ไปจะไปดูอะไรก่อนดีถาม เอฟ ซี จะดูอะไรก่อนดี
พี่ญาต้องไล่ไปทีละแถวไม่งั้นพี่ญาก็เดินกระโดดไปกระโดดมา ไอพี่ญาไปที่แถวเลย
เอาน้ำลำไยก่อนเลยอันดับแรกค่ะอันดับแรก
ทำไมครับ
น้ำลำไยสิคะ
เบื่อ เบื่อใครครับ
วันวันไม่รู้ว่าเขียนมาจากไหน
<laughs>
นี่จุกจุกมีบริการกลับบ้านด้วยนะคะนี่ ยี่สิบบาท นี่ นี่
เอากลับบ้านได้ด้วย
ยี่สิบบาท
กลับบ้านได้ด้วยแล้วแล้วก็ พี่ญากลับบ้านไปด้วย
อ่
แก้ว
พี่ญาไหว้ปู่ยัง
า
มีพี่ญากลับบ้านไปด้วยทุกแก้วนะ แก้วละยี่สิบตอนนี้คนไหนอยากขายอยากซื้อไปขายก็มาเหมาไปเลยเนี่ย แก้วละยี่สิบนะไม่มีร่วง
พี่ญาครับ เอฟ ซี ถามว่าพี่ญาไหว้ปู่ยังครับ
ยังเลยอ่ะ
อืมไม่ไหว้ปู่กันเหรอ
ทุเรียนอีกเมื่อวานก็ซื้อทุเรียนลูกนึง
อืม
ทุเรียนก็หายไป วันนี้ก็ซื้ออีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขารอ
โอ้โห
พี่ยาซื้อ
ลูกนี้สวยอ่ะ
พี่ยามองแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์
โอ้โหสวยมากเลยลูกนี้
ไม่เมื่อวานพี่ยาก็ซื้อ ร้อยเก้าสิบ
ต้องเขียนต้องเขียนชื่อไหมครับ
เอาสี่ร้อยเอาสี่ร้อยสี่ร้อย เอาห้าร้อยเอาเออ
พี่ญาต้องเขียนชื่อไหมครับ
บอกว่าอย่าหยิบไปนะของพี่ญา
แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียน
พี่เอกถ่ายวีดีโอด้วยเดี๋ยวเราจะได้ดี
ก็ก็ไม่ต้องไง
ไม่เราถ่าย
ให้พี่ญาไหว้เฉยพี่ญาเขียนชื่อของพี่ญากับคนไม่รู้ว่าของพี่ญา
หายทุกวันเลยทุเรียนเวลาพี่ญาไหว้ ไปเดี๋ยวไหว้ปู่ก่อน แต่ว่าหายก็ไม่เป็นไร คืออันเนี้ยเราไหว้แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ ลูกหมดเมื่อไหร่ใครมาหยิบไปคนนั้นเป็นเจ้าของ
อืม
พี่ญาไม่กิน
ไอ้ต้อมจ้องเลยต้อม
เดี๋ยวผมอยู่แถวเนี้ยพี่
ทุเรียนวันนี้นะพี่วันพี่ญาไหว้นะ พี่ญาไหว้เสร็จแล้ว ลูกหมด เมื่อใดคนไหนไปหยิบคนนั้นเป็นเจ้าของ
อื
อ่า
ม
มึงไม่ต้องขายแล้วมึงไปเฝ้ารอไว้เลย
เอารอผมผมผมพี่ยา
มึงไปเฝ้ารอไว้เลย
เอางั้นนะ
พี่ญาผมไม่ไปนะ
ไม่ไม่สงสัยไม่มีใครไปไหนนะ
ผมยืนรอเนี่ยพี่ญาผมรอหลวงพ่อหมด
พี่ยาจะไปไหว้ทุเรียนพูดดิ
อ้าวพี่ญานะคะซื้อทุเรียนไปหนึ่งแพ็คเพื่อไปไหว้ปู่นะคะทูบหมดเมื่อไหร
คนนั้นเป็นเจ้าของ
คน นั่นเป็นเจ้าของ
เออ
สงสัยจะเสร็จเจมดแน่นอนเพราะเจมดอยู่ใกล้สุด
คนนั้นเป็นเจ้าของไปเลยเมื่อวานนี้ลูกหนึ่ง เมื่อวานนี้ไหว้ทั้งลูกเลยนะ ลูกหมดต้องไปหยิบได้ทันทีเลย
ทูบหมดเมื่อไหร่นะคะคนนั้นเป็นเจ้าของทุเรียนถาดนี้ค่ะเอามา
มาเลยนี่
มาเดี๋ยววันนี้เจมดจะไม่ไปไหนเราจะอยู่ดูตรงนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวเวลาทูบหมดเรามาดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
ข้าวเหนียวทุเรียนชุดละยี่สิบบาทอยู่ตรงนี้
ไปเลยไปไหนก็ไปผมอยู่นี่แหละ
ได้
ไปเลย ผมอยู่นี่แหละครับ
ไม่ไปไหนเลยเหรอ
เออผมนั่งรอดูทุเรียน
นั่งรอดูเนี่ยนะ
ครับ
พี่เอกประมาณกี่นาทีนะ
ทุกหมดประมาณสักสิบนาทีก็หมดแล้ว
สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูว่าทุเรียนอันเนี้ยจะเป็นของใคร
ก็เป็นของผมนี่แหละ
แน่
เพราะผมนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่แน่ไม่แน่
ผมไม่ไปกับพี่ยาหรอก
ไม่แน่นอนพี่เอก ไม่แน่นอนเสมอไปหรอก
พี่ยาไปเลยผมอยู่นี่แหละ <laughs> ผมถือกล้องรออย่างเงี้ย
โทษพี่พักตั้งนานแล้วรอเฝ้าอยู่
อ๋อเหรอพี่ไม่ไม่ถ่ายเหรอ
พี่ไม่ถ่ายแล้วพี่รอเฝ้าทุเรียนนี่แหละไม่ไปไหนละ
หกร้อยแล้ว
ยังไงยังไงทุเรียนอันนี้ต้องเป็นของพี่
เนื้อบุ๊บเลยนะเนี้ย
ใครมาแย่งพี่ใครแย่งเจอ
ใครแยก ดูดิว่าใครจะได้พี่น่าจะเป็นคนนี้มา
โอ้คนที่อยู่ใกล้สุดเลยอะของเล่น
โอ้
เองอะห้ามเองห้ามนะ ตัวตัวเองห้ามหยิบนะให้คนอื่นดูดิว่าใครจะได้ไป ดูดิว่าใครจะได้ไป มามาพี่ยาจะบอกครูเลยขอให้คนนั้นน่ะที่ได้ทุเรียนไปนะให้ถูกหวย
เอาแล้ว
ถูกหวย เอาวะไม่ไปไหนแล้ววะอยู่นี่เลย
ได้ทั้งทุเรียนได้ทั้งหวยถูกด้วย
เราทุกหมดแต่ผมนั่งตรงนี้อาจจะเดินก็เดินไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าในนามพี่ญาคนรุม นามพี่ญาคนรุมขอน้อมกายวาจากราบไหว้พญานาคราช กราบไหว้ปู่พญานาคราชขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้วันนี้ฝนไม่ตกจนกว่าจะเย็นให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายขายแล้วขายดิบขายดี คนใจบุญหลั่งไหลมาที่โรงงานพี่ญาคนรุมเยอะๆฐานนี้จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้คนที่ จะได้ทุเรียนนี้นะใครได้ทุเรียนไปขอให้เขาถูกหวยด้วยสาธุ มาดูดิว่านี่นะทูปพี่ยาอยู่นี่นะนี่นะ ถ้าทูปวันนี้หมดเมื่อไหร่นะทุเรียนอันเนี้ยมาหยิบไปได้เลย ดูดิว่าใครจะเป็นคนมีบุญนะ นะ พี่ยาอยู่ตรงกลางนะพี่เอก พี่ยาน่าจะอยู่ตรงกลางเลยนะ นี่ ธูปหมดเมื่อไหร่หยิบได้ทันทีเลยพี่ยายกให้เลย เรียนแพ็คนี้ มาดูเลขแปด มาดูเลขแปดดิ เนี่ยมาดูดิพี่เอก สิบแปด สิบแปดเนี่ยสิบแปดมาดูดิดิ นี่เนี่ยอันนี้เลขหนึ่งอันนี้เลขแปดสิบแปด เชื่อ
อืมเลข
อ่า
เนี่ยอันนี้หนึ่งอันนี้แปดสิบแปด
แปด
หรอ
จริงสิบแปดเลยนะ จริงเปล่าพี่นาทีว่าจริงเปล่า สิบแปด
เอาแล้ว
จริงสิบแปด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น โอ้พี่อาทีไม่ต้องถ่ายหรอกพี่อาทีลงไม่ทันหรอก
อืม
พรุ่งนี้หวยออกแล้วนี่ผมนี่ไลฟ์สด
เดี๋ยวลงเลย
สิบแปดสิบแปด
เดี๋ยวลงเลย
จริงเปล่า จริงเปล่าพี่เอกสิบแปดเปล่า แปดและข้างล่างเป็นเลขเก้าหนึ่งแปดเก้า แปดแปดเก้า จริงเปล่า จริงเปล่านั่นน่ะแปดอะเห็นเห็นเลย ข้างล่างก็เป็นเลขเก้า เนาะ
โอ้แป้ชัดจริงๆแป้ชัดจริงๆ
หนึ่งแปดเก้า เนี่ยหนึ่งเก้าแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะหมายเลขเจ็ดลงมาแล้วเจ็ด
เจ็ดเจ็ดลงมา
เจ็ดพอพี่อาชี้เป็นเลขเจ็ดแปดเก้าเลยอ่ะ
ติ๊กต็อกอย่าอย่าพิมพ์เลขครับติ๊กต็อกอย่าพิมพ์เลขออกมาอย่าพิมพ์เลขออกมา
ไม่ได้ พี่เอกอย่าไปเพ่งดิ
ไม่ใช่เขาเขาพิมพ์เลขออกมาพี่ยาไปดิพี่ยาไป
ไปพี่เอกก็ไม่ได้
โอ้พี่ยาไปเถอะ
พี่ยาอยากจะเห็นเดี๋ยวเราเดินมาอีกสิบนาที
โอ้ไม่ต้องเดินมาแล้วครับผมอยู่นี่แหละ
อีกสิบแน่
มันต้องเดินครับเดี๋ยวผมนั่งนี่
เออผมนั่งนี่พี่ยาไปเถอะ
นี่ทุกพี่ยานี้นะให้มีคนเฝ้าอยู่นี่นี่ ปั่นไหมแตงโมปั่นเราไหมไปพี่ยาไปไปไปเล่นแตงโมก่อน แตงโมเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยพี่ยาขายดีมากเลย เลิฟปี้แตงโมขายดี
เหรอ
ถ้าเป็นลูกเล็กเนี้ยไปคั้นน้ำเลย สกัดแยกอ่ะถ้าเป็นลูกเล็กอย่างเงี้ยก็เอามา สกัดน้ำมาเลยไม่ต้องเอาลูกเล็กแล้วลูกเล็กมาแล้วก็สกัดน้ำมันไปปั่นได้เลย ที่ร้านนี้
แล้วดูของพี่ยา พี่เอก
หมาดอย ร้านพี่ยานี่แหละ นี่แหมรวมหัวพี่ยากันนะไปหลอกเขา
ไม่รู้
ไม่ใช่หนูเหรอ
แสดงไม่เป็น
อ่า
หน้าคล้ายๆค่ะคนบอก จะเดินให้ดูนะคะ
เอาไม่เล่นด้วยแล้ว
สวยไหม ปกติก็เหมือนผีอยู่แล้ว แล้วไม่แต่งเหมือนผีจีน เจ็บไม่กล้าเดินผ่านนะเมื่อกี้
ทำไมเอาเราเราถึงได้หวยลูกค้าขนาดนั้น
พี่ยาอะไรอะไรที่คือตอนนี้พี่ยาฐานะดีขึ้นใช่ไหมอะไรที่มันลงทุนแล้ว